สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศช่วงบ่ายๆ มื้อนี้ก็มาหาน้องหลิงคือเก่า มาร้านน้องหลิง มากินชาไข่มุกน้องดาหลิง ว่าแต่เห็นอันไอ้ทำมา ฟ้าวแล่นข้ามทางมาเลย
สบายดีป้า สบายดีป้าลุง
สบายดีน้องหลิง สบายดีป้าลุง หลิง หลิง สบายดีป้าลุง ไว้ สั้นแล้วบ่ให้ ข้อยบ่ให้เมือนำมื้อนี้ สั้นแล้วข้อยบ่ให้เมือนำ มามื้อก่อนน่ะ แล่นเมือ แล่นเมือนำพี่น้อง คันบ่ให้เมือก็สงสัยสิไห้มื้อนั้น เมือจนว่าค่ำมืด แม่เพิ่นปิดร้านจั่งไปเอา ปะ พาข้อยไปพุ้นเนี่ยปะ
ไปใส่หาดอีลอยแล้วไป พาไปแน่
ปะ ปะทำปะ
ปะ
ระวังรถเด้อว่า เอ้ย รถ ทำ เพราะว่าร้านเพิ่นก็ติดถนนใหญ่หั้นนะ หลายคนหลายคนบอกว่า อันร้านอยู่กลางถนนจั่งซี้ มันก็ได้ขายอยู่บ่ มันบ่แม่นอยู่ในหมู่บ้านได้ขายพี่น้อง เพราะว่าเส้นทางเส้นนี้มันก็ผ่านหลายหมู่บ้าน เป็น 10 หมู่บ้าน ส่วนใหญ่ก็ได้ขายจากคนผ่านไปผ่านมา แล้วก็ขายให้คนงานโรงงานน้ำเนี่ย มันติดโรงงานน้ำ ร้านค้าก็โดดเดี่ยว หลิง ว่าสิมาตั้งแต่มื้อวาน ว่าโพดโพฝนตก ฝนตกว่าซั่น มาแต่ปากซองว่าสิมา เพราะฝนตก ฝนตกแฮงก็เลยบ่ได้มา มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มา มื้อนี้อากาศดี เห็นแสงแดด มื้อวานฝนตกอยู่เบิดมื้อ
วานนี้คือ
แฮงก็แฮง เอิดเอิด
สบายดีพี่น้อง มาตามนัด 10 เจ้า
หลิง เจ้าสิเมือนำข้อยอยู่บ่มื้อนี้ฮะ
โอ้ย แฮงกะจม บ่ ไปหาเหมย
มาอยู่นี่ก็เงียบเหงาอยู่ผู้เดียว บ่มีหมู่เล่น
แม่น เล่นผู้เดียวนี่แหละ เห็นเพิ่นแล่นล้มก็เดียวว่าเพิ่นเป็นอิหยัง เพิ่นแล้วว่าเห็นเอื้อยอยู่ว่าง
เห็นรถ แนมเห็นแล้ว เห็นจอดรถก็ฟ้าวแล่นไปโลด
มาแต่เห็น
เอาทำ เจ้าคือเข้าไปฮอดในเหรอเฮ้อ
กินยังบ่มื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
เอา กะเดียวผู้ใด
พูดอยู่นี่เด้
บอกกะเดียวเราเว้าผู้เดียว เราเห็นวังแววอยู่ เจ้ากินน้ำหยังทำ
เจ้าเสียน้ำยังลูก
หืม ปลารุ่นสั่งหยัง
แล่นภาพแล่นแพ้โอ้ย
ไผสั่งชานมนะ บ่แม่นกาแฟบ่
อยากอันนี้เฮ้ย น้ำสีชมพู อ๋อ บอกน้องแม่
เออ สีอัน
ชานม เพนม ใส่นมหลายเด้อ
เอาโอวัลตินมาให้แย่อยู่เด้อ เขาบอกว่าเอาหวานๆ ว่าซั่น
หวานบ่โดย
เขาก็เอาโอวัลติน
โอ้ย
มีหลายอย่างอยู่พี่น้อง แล้วแต่สั่ง มีเบิดซุอย่างแหละ กาแฟ กาแฟนม ชานม ชาเย็น นมเย็น
อ้ายซิมมึงนะ เจ้าว่าอ้ายอยากเปลี่ยนใจบ่จ๊ะ อ้ายซิมมึงดู
อ้ายซิมมึงดู แซ่บโพดจ้ะ
นี่บ่แม่นว่าโปรโมทเด้อพี่น้อง เป็น
มาขายพี่น้อง
ชาเขียวมัทฉะ
ให้อ้ายกินมึงดู กินมึงดูลูก ซิมมึงดู
อ้ายซิมมึงดู
ชาไข่มุกแล้วก็มีน้ำปั่นพร้อม มื้อนี้ก็มาเอาอีก 10 แก้ว
โดย
ฝากไว้มื้อนั้นแหละ
แม่น
โดยก็
นัดกันแต่มื้อวานเนาะ แต่ว่าฝนตก
ฝนตกโพดโพดีนะ มื้อนี้ฝนบ่ตก แดดอยู่
คันแดดอีกสี่ห้ามื้อเขาคอยได้เกี่ยวแล้ว
ว้าย บ่ว่าแต่เขาไผแล้ว คันแดดก็เริ่มเหลืองมาแล้ว
เขาก็คือกันแล้วบ่
น้ำท่า ท่าอ้วก
น้ำท่วม
เล้งสิเมือนำน้องเมยบ่มื้อนี้ เมือนำเอื้อยเมยบ่
มาบ่
เมื่อวานนี่ว่าสิมา เพราะว่า
กินบ่เมีย
ฝนตกก็เลยบ่ได้มารับเอา
เมื่อวานนี้เพิ่นมาแหละ แม่ใหญ่ก็มานำ แล้วก็แม่ใหญ่ก็ยั่วเมือ ใครแต่เพิ่นเมือก่อน เพิ่นน่ะเปียกฝนตก
ก็สิมีรถผ่านไปผ่านมา
มันแดดเด้
แดดก็ว่าพี่ดี
เข้ามาอยู่ในซอย
แล้วแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวก็สิได้เมือแล้ว เพราะว่าสิพาเด็กๆไปขุดมันต่อ อันนี้สิเป็นกาแฟ ชาเขียว ชาเย็น นมเย็น มี
กาแฟนม
อันนี้สิเป็นโอวัลติน แปดแก้ว น้องทำกับน้องเหมยกินไปแล้วผู้ละซอ เอ้ย ผู้ละแก้ว 10 แก้วเนาะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนน้องหลิง เมือนำอยู่บ่หลิงมื้อนี้ เมือนำ ไม่หิ้วไม่ทำ ไผสิหิ้ว แปดแก้วเร็วๆ ว่าสิมาแต่เมื่อวานฝนตก ว่าสิมาอันแวะเอาน้องลิงอันเมือกินหมูกระทะ บ่เมือกะย่าเด้อลิง เมือนำ
เมือนำ
มื้อนั้นก็ฟ้าวขึ้นรถ ย่านบ่ได้เมือ ทำมาไม่ทำ ไผสิถือละเมยบัดนี้ ฮะ สิถือเบิดอยู่บ่ ทำ เจ้าหิ้ว เจ้าอยู่ผู้อยู่ข้างหลังอะ เร็วๆ หิ้ว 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 ลูกค้า ลูกค้าก็รถที่ขี่วิ่งไปวิ่งมาตรงนี้แหละพี่น้องจ๋า เวลาวิ่งมาเขาเจ้าก็ซื้อ หิ้วบ่ดีแล้วทำ
อายุ อะไรอยู่
เอาถือ บ่ว่าถือไป เดี๋ยวฮอดรถเดี๋ยวข้อยสิถือ ถือซอย หิ้วรถเมย ไปย่างไปลิง พวมรถบ่ทันมาย่างไป เขาเจ้ามาซื้อน้ำ ขี่รถผ่านไปผ่านมา คันว่าแต่เห็นคนมา เมือนำตลอด ตอนอยู่บ้านคันว่าแต่เมือตลาด เพิ่นมานำโลด อยากเมือบ่มีหมู่อยู่นี่ เมือนำบ่ลิง เมือนำ
เมือนำ
สบายดีป้าลุงก่อนว่าคันอยากไปเมือนำ เว้าใหม่
สบายจ้าลุง
สบายแต่ป้าลุง เว้าบ่ถ่อง เว้าบ่ชัด เอามาเมย มาให้ข้อยถือ เดี๋ยวขี่รถเมือกับน้องเมย เจ้าสิซ้อนนำไผทำ เร็วๆ เอามาอีกก็ได้เมย
หนักเด้ ห้าถึงสาม
แปดแก้วดีนะ กินไปสองแก้วแล้ว น้องทำกับน้องเมย ป้าป้าป้า จากอันร้านแม่น้องเมยไปหาอันนาบ่มีก็บ่ไกลพี่น้อง เออ แม่น้องลิง ประมาณกิโลกว่าๆ ป้าป้า
ห้ามขึ้น
ถือดีๆ แล้วทำ คู่แฝดถ่ากินแล้วไป ขับรถดีๆ เมย บายบาย ลิง บายบาย พ้อกันอยู่เถียง มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า ไม่ไหว ไม่ไหว อ้าว น้ำ เจ้าสิกินน้ำหยัง มันกาแฟแม่นบ่ทำมันนะ กาแฟ ถือ
ป้าลุง สบายดีป้าลุง
เอาถือ ถือ มาหิ้วนี่ มาหิ้วนี่ มันสิหลุดมือ หิ้ว หิ้ว
เอาไปให้เขาอยู่ผู้อ้ายกาแฟ
หิ้วเด้อ ปลาเลยนี่
ไป
แต่น้องเมยน้องลิงน่ะ ยังแวะซื้อก๋วยจั๊บอยู่ เอาไม่ให้เอามาลาดไม่สู่ 10 แก้วแบ่งๆ กัน ไผสิกินอีหยัง
แม่นซีมเบิดละบอก
เอาไผซีม หลอดก็ยังบ่ทันใส่
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ ซื้อให้กิน
แม่นบอก ขอบคุณนะคะ ขอให้มีความสุขการทำงาน ขอให้มีความสุขทุกๆ ด้านเจ้าค่ะ
อ้าว พุ่นลุมไปพุ่นแล้วพุ่นแล้ว
ซื้อมาแต่ไสคะนี่
ร้านแม่น้องหลิง
พี่สิบ่แซ่บจะบ่กินดอก เอาไป
อ้าว
ไปคืน
ไปหาว่าร้านเขาบ่แซ่บ
ว่า
อ้าว
เพราะว่าฉันยังบ่ได้กิน ฉันมีสิทธิ์ว่า
อ้าว
ฉันต้อง เพราะฉะนั้นซิมมาก่อน แซ่บ
ชาไข่มุก ฮ้านเพิ่นก็มีเบิดซุอย่างพี่น้องจ๋า มาเบิ่งว่าเขาเฮ็ดหยังกันแซวๆ อยู่ฮ่มมันย่อนี่แหม พากันกินหยังอีกเนาะ คือกินอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นแท้
สบายดีพี่น้อง ลาดกินน้ำปั่น
เอาพากันกินหยัง ทำ ป้าเจี๊ยบกำลังเฮ็ดหยังนะทำ
โอ้ เจ้าสิอยากเย็นยังไม่อยากเย็น
เอาแซ่บบ่สู เคยเอา 10 แก้วคู่กันอยู่ โอ้ย นำน้องเมย ยังอยู่นำน้องเมยนะ บ่ได้เอามาเบิด มุ้ยผู้หิว
จ้อย น้องลิงมานำบ่จ้อย นั่นนะว่า
บ่เคยพลาดดอก เฮ็ดหยังป้าเจี๊ยบ
ทอดกล้วยค่ะ
ทอดกล้วย
สวัสดีค่ะ
สบายดี ซอยกับกล้วย
ทอดก็บ่ได้
ทอดกล้วยค่ะทอดย่อง
ทอดก็บ่ได้
ทอดก็บ่ได้ ทอดเฮือนตัวเองนี่มาทอดเฮือนหมู่พี่
อ้าว ทอดก็บ่ได้ใส่กระทะได้ ใส่กะละมัง
ค่ะ
เพิ่นว่ามันหอม เทียมใส่
ใส่ใบเตยนี่น้อย
มีเหรอ อยู่ในกระ
นั่นเด้ ห้องน้ำนะ
กระดึงมาใส่ได้ไหม
บ่ อีแม่เอามาเต็ม
อยู่เถียง
ใส่ไถงานของเธอ
อ้าว
ปาด อันกล้วยทอดเบิดเครือนะบ่
บ้า เบิดเครือค่ะ
โพดโพ สิทอดขายทอดกินเดี๋ยวนี้
ทอดกินค่ะ
ทอดแจกเด็ก
แต่ว่าทอดก็แซ่บเด้อ
ๆ นั่นสิกล้วยสาบ
กล้วยสาบธรรมดาบ่ต้องใส่น้ำตาลนี่ ถ้าทอดมันก็สิกรอบเนาะ
ต้องใส่น้ำตาลกับเกลือมันมากินเจาะลงน้ำมัน เคยเฒ่าพี่น้องสาชีเบิ่งจ้ะค่ะ
เอาเคยเฮ็ดติเจ้
เคยอยู่ค่ะ
โอ้ย เราเป็นแม่ค้ามาก่อนเนาะ
เฮ็ดแพ็คจะถุงขายบัดนี้จ้า
เป็นแม่ค้า เป็นแม่ค้ามาก่อน อย่าบอกนะ
โอ้ย จะคือชูงไรสินก็ได้เฮ้ย
อ้าว
อย่าคนมันล่น
ไม่ได้อยากได้ความเค็มยัน
หวานบ่ สาบานอยู่เลย
คันอยากให้กล้วยสาบแซ่บนะ เขาต้องทอดกล้วยเหลืองๆนะแม่
ใช่
แต่มันก็สิอันซอยยาก มันสิเละ
แซ่บอยู่ แบบนี้แหละหวานกว่าหมู่นะอัน เดี๋ยวมันมาเจาะท่มนี่แหละ
ลิงมาแล้ว อยากมาว่าแต่เห็นไปไห้นำ
คนแงะหมู่
คันบ่ได้มาเนี่ยก็ไห้แล้วนะนี่ เอาฮับ
เอาไปแวะต้มข้าวเปียกอยู่ใส่น้อย
อันนี้ได้หั่นข้าวเปียก น้องลิงบ่ทันได้กินข้าวเพล
โอ้ย เอาลง
แล้วเบิ่งจนบ่าย 2 ยังบ่ทันได้กินข้าวเพล ก็เลยแวะซื้อ
ขายดีบ่จนบ่ได้กินข้าวเพลบ่เล้ง
แม่อยู่บ่เล้ง ขายดิบขายดี แม่จนบ่มีเวลาพาไปกินข้าวเพลบ่ หรือว่านั่ง
ให้แม่มันป้อน
นั่งเล่นโทรศัพท์บ่
สบายดีนะ สบายดีป้าลุง
สบายดีหลายรอบแล้ว สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
เอามาลวกปากอีลิง
เว้นหน้าแต่เฮิงหน้าหาตาล
เอา จื่อแม่อำมาลาบ่ได้เลยบาดนี้ จื่อได้อยู่แม่อำมาลานะ ใส่แม่อำมาลา
มันบ่จื่อดอก
แม่บอนเด้ ในสาย
นะ
ในสาย
โอ้ย
บ่จื่อคนแม่เนาะ
แม่อำมาลากะ <laughs> ย่านเนาะ
ย่านบ่
เนาะลิง บ่เห็นดน บ่เห็นดนเลยย่าน
มา มานี่ดู
กันไปอันไปใช้เวทกา
มาย่างมา
มึงจะได้อยู่นะแม่มึงหั่นแล้ว
ไปกินเบิด ใส่กูได้ย่างตัวเอาเนี่ย
เอาลิงคือบ่มาเหรอ บ่ บัดมาฮอดเฮือนเพราะย่านแม่อำมาลา บ่
มา
เอามันสุกหรือยังเจ๊
กรอบและพอดีกรอบ กรอบ เหลืองๆนะเออ
มาลอยแม่กินข้าว
สังเกตเบิ่งขนาดทอดกล้วยยังทอดเป็นกะละมัง ทอดเป็นเครือ
ทอดหวีเดียวบ่พอกินนะคะ
แซ่บบ่ทำ หึ แซ่บบ่ ในใจของค่อย คู่กันอยู่บ่ ไปนำไอ้ทำไว้ไว้ ไป
อิ่มได้กิน 2-3 บาท
เด็กๆก็บ่ได้อึดแนวกินดอกพี่น้อง แต่ละมื้อก็พากินนั่นกินนี่ จนเขาบ่อยาก บ่จักตำ บ่จักทอด บ่จักย่าง นี่แหละหม่องนั่งเย็นอยู่ฮ่มยอ
โอ้ย แต่เขาจะท้องเนาะ เขาโลอีนตี้แบบนี้ มื้อละรอบสองรอบแรกมือ
อยู่นะแม่อำมาลาเด้อลิงเด้อ สิพากันไปขุดมันเด้อนี่
อยู่บ่
พี่น้อง เดี๋ยวกินแล้วก็สิพาเด็กๆ ไปเข้าป่าขุดมันต่อ เตรียมหรือยังอุปกรณ์นะ เตรียมเรียบร้อยแล้วว่าซั่นว่า พี่น้องจ๋า มาฮอดนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่ในป่าพู้นแหละ เดี๋ยวสิพาเด็กๆ ไปป่าหาขุดมัน แต่บ่แม่นขุดมันเทียนเด้ ไปขุดมัน มันแง่ม
มันเย็นก็ลูก
มันขุดง่ายอยู่ มันบ่เลิก ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
ขอบคุณนะคะ สบายดี สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุงลูก
ดีเลย
สบายดีป้ายง ไปแล้วพี่น้อง